สวัสดีค่ะ วันนี้ริวกิวฟาร์มนะคะ จะให้ทางลูกค้านะคะ ดูคลิปสั้นๆนะคะ เพื่อจะให้เข้าใจในเรื่องของการเปิดดอกเห็ดขอนขาว เดี๋ยวเรามาดูก้อนเชื้อเห็ดที่ เดินเต็มแล้วนะคะ ที่พร้อมจะไปลงเปิดดอกค่ะ อันนี้เชื้อเห็ดขอนขาวนะคะล็อตนี้ก็คือเดินเต็มแล้ว บางส่วนเราเอาเข้าไปลงเปิดดอกแล้วค่ะ ล็อตนี้เรารอลูกค้ามารับนะคะ อันนี้จะเป็น ชุดเซตนะคะ ที่เรา จัดไว้ให้ลูกค้า เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็จะส่งก้อนเชื้อเห็ด ขายก้อนละสิบบาทนะคะ ส่งพร้อมส่งนะคะ เชื้อเดินเต็มแล้วก็ ที่สำคัญริวกิวฟาร์มตรวจสอบคุณภาพก้อนทุกก้อนที่เราจะส่งไปให้ลูกค้าเพื่อให้การันตีว่าออกดอกแน่นอน แล้วก็ก้อนเชื้อเห็ดอยู่ได้นานนะคะ อันนี้คือโรงเปิดดอกเห็ดขอนขาวนะคะ ต้นทุนก็ไม่แพงแค่โรงเรือน ต้นทุนประมาณ พันต้นๆ อันนี้ก้อนเห็ดที่เดินเต็มแล้วค่ะ ตอนที่เราขนมาแรกๆก็จะเป็นลักษณะเหมือนอยู่ที่โรงบ่มก็คือมีคอขวด แล้วก็เชื้อเดินเต็ม แล้วก็เอาสำลีออก นะคะ เอาสำลีออก แล้วก็ เอาคอขวดออกก่อน ให้เส้นใยรัดตัวก่อน แล้ววันต่อมาเราก็มาคลี่ มาคลี่ปากถุง ตอนนี้ ก่อนที่เราจะเปิดดอก เรายังไม่คลี่เพราะว่า ตัว เส้นใยเห็ดมันจะติดมากับถุงด้วย มันจะอยู่ได้ไม่นาน เราต้องรอให้มีตุ่มดอกเนี่ยค่ะ ตุ่มดอกลักษณะนี้ค่ะ จะมีตุ่มดอกเนี่ยค่ะ ตุ่มดอกเห็ด อันนี้คือเขาพร้อมที่จะออกดอกแล้ว เราก็มาคลี่ปากถุง อย่าเพิ่งกรีดนะคะ รอให้มีตุ่มดอกก่อน เราก็จะคลี่ถุงแบบนี้ให้มีตุ่มดอก แล้วก็รดน้ำเช้าเที่ยงเย็น สังเกตโรงเห็ดของขอนขาว ก็จะได้ คุมคุมด้วยพลาสติกใสแล้วก็มีสแลนล้อมสองชั้นนะคะ เพื่อพรางแสง การวางก้อนเห็ดต้องมีก้อนอิฐวางรองพื้นเพื่อไม่ให้ ดอกเห็ดโดนดินทราย แล้วก็ป้องกันแมลงที่เขาจะมา อยู่ในก้อนเห็ดด้วยค่ะ อันนี้ก็รดน้ำเช้าเที่ยงเย็นนะคะ ถ้าเข้ามาในโรงเห็ดขอนรู้สึกอบอ้าวชื้นก็แสดงว่า มันเหมาะที่จะ เป็นเปิดดอกเห็ดขอนขาว พอเริ่มมีตุ่มดอกนะคะ เราจะใช้คัตเตอร์ หรือใช้มีดคมๆนะคะกรีดปากถุงข้างหน้า กรีดปากถุงเพื่อให้มี ดอกเห็ดออกแล้วก็กรีดทั้งหมดเลยนะคะ แต่ถ้าบาง ลูกค้าบางคนไม่เอาคอขวดออก ดอกเห็ดก็จะออกมาแค่ดอกเดียว อันนั้นเป็นการเปิดดอกของเห็ดนางฟ้านางลม แต่อันนี้ขอนขาวเราจะต้องกรีดหน้าก้อนทั้งหมด แล้วก็รดน้ำเช้าเที่ยงเย็น อายุก้อนก็จะประมาณห้า ห้าหกเดือนได้อย่างที่ฟาร์มเรา เดี๋ยวเราไปดูก้อนเห็ดห้าหกเดือนกันค่ะ แล้วก็การตัดดอกเห็ด ค่ะ นี่คือการออกดอกของเห็ดขอนขาวนะคะเขาจะออกมาเต็มช่อ อันนี้พร้อมเก็บแล้ว อายุก้อนตรงนี้เราห้าเดือนแล้วค่ะ ค่ะ การตัดดอกเห็ดขอนขาวนะคะ เขาจะออกมาเต็มช่อเลย เราจะใช้มีดคมๆนะคะ ตัดดอกเห็ดเข้าไปเลย ถ้าไซส์ที่ทางตลาดต้องการก็จะเป็นหมวกดอกเท่าเหรียญสิบนะคะ นี่ค่ะ เราจะตัดทั้งหมดเลย ตรงนี้จุได้ประมาณแปดร้อยก้อน เนี่ยค่ะ อีกประมาณ สองสามวันนะคะ สังเกตที่เป็นตุ่มขาวๆ อันนี้คือตุ่มดอกที่เขาเขากำลังสร้างตุ่มดอก อันนี้ตอนเย็นเราเก็บได้แล้วค่ะ เอาไว้เก็บตอนเย็นนะคะ วันนี้เราได้สามกิโล ตลาดขายตลาดทั่วไปก็กิโลละร้อยถึงร้อยสี่สิบนะคะ แล้วแต่ช่วงฤดูกาลค่ะ แล้วเราก็จะแพ็คถุงตามออเดอร์ของลูกค้าค่ะ สั่งได้ค่ะริวกิวฟาร์ม ทั้งก้อนเห็ดและก็ดอกเห็ดนะคะ ก้อนเห็ด ราคาหน้าฟาร์มก็จะลดลงมา แต่ถ้าให้ไปส่งเราก็จะบวกนิดหน่อยนะคะ ค่ะ สนใจสั่งได้นะคะ ศูนย์ แปด สาม หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง เก้า ค่ะ หรือไม่ก็ไปที่ Facebook เกสรสิริโยค่ะ ก็จะเข้าไปติดตามกันได้ใน Facebook หรือเพจริวกิวฟาร์มค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ